มาหารถด่วนรถด่วน อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ไหน ข้างล่างก็ยังมีอยู่อ่ะ
กระจายเนาะมันยังไม่รวมกลุ่ม เก็บยากอยู่ แต่ต้องเก็บเดี๋ยวมันจะไม่ถึงเรา นี่พาเมียมาหา รถด่วน
พาผัวมาหารถด่วนไม่ใช่เมียมาหา
พาเมียมาหารถด่วนเนี่ยโอ้โหนี่ กำลังเหมาะเลย มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนี่ก็ออกแล้ว
โอ้
กระดึบกระดึบ
ตอนสุดท้ายมีเยอะมากเลยมาดูเถอะ นี่
กระดึบกระดึบโอ้ถ้าใครไม่ชอบก็ กินไม่ได้ว่ะแต่นี่คือของอร่อยของคนดอยนี่
นี่พาผัวมาหาเด้อ
กิโลละ 1,500 ก็ไม่ขายนี่
ไม่ใช่พาเมียมาหาพาผัวมาหา ผัวหาไม่เป็น
เหรอ จริงสิวะ
แค่ผัวหาวันนึงได้แค่ต้นเดียว
เราเป็นคนดอยก็หาไม่เป็นเลย โอ้นี่ ตามเป็นอย่างนี้
นะไว้ตัดด้วยผมจะเก็บให้
แค่นี้ก่อนโอ้โห นี่คือเขา นี่คือเขากำลังจะออกแล้วนี่ รวมตัวกันประชุมแล้วว่าจะหาทางออกทางไหนดี หนอน เหมือนต้นหนอนนะแต่ว่าเขาว่ารถด่วนนะ เขาคิดได้ยังไงวะ
นี่ได้เต็มเลย
ประมาณ3 โลแล้ว เย็นนี้หวาน กรอบอร่อย
เนี่ย ไปพอละ
นี่นะคนหานะ โอ้ปีหนึ่งไม่ได้หานี่นอนไม่หลับ ไหนดูหน่อยซิว่ามันได้เท่าไหร่ กิโลนึงพอไหม ช่างเรียง ตาช่างอยู่ไหนอะ
เนี่ย ยกให้เลยนะ โอเค ครึ่งโลครึ่งโลกว่าเกือบโล
นี่กระมังนี่มี2 ขีดอ่ะ
โอเคช่างมันใช่ไหม
ประมาณ9 ขีด เพราะกระมังนี่2 ขีดเคยชั่งมาแล้ว
งั้น9 ขีดละ